สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวรักดัมซิ่งค่ะ สวัสดีทางแฟนเพจรักนัท Channel ด้วยนะคะ วันนี้ เรามาดูสาวนุ่นดัมซิ่งขับคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ Pro ป้ายแดงนะคะคันนี้ ใหม่ๆเยี่ยมอ่อง น้องนุ่นจะขับขึ้น รถ เทรลเลอร์นะคะ ครั้งแรกนะคะ บอกครั้งแรกของน้อง ขับขึ้นรถเทรลเลอร์นะคะ จะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน โอ้คือไปตีโค้งไกลแท้เนาะพุ่นเด้อไปสีแยกวัดพุ่นเด้ออีหละ เอาเอาเอา เอา ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะ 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 อู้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 
เบาใส่เกียร์อะไรหรอ
เกียร์ช้าเกียร์ช้า
ดูมือเขาดูมือเขาข้างบนน่ะนะ
มันมัน มันขึ้นง่ายค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้น เอ่อบันไดมันเป็นปูเต็มหมดเนาะ อะไร อู้ขาสั่นขาสั่นอู้ขาสั่นมากเลยอู้ <laughs> เก่งน้องมากเอ้ยโอ้ยนิ่ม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  เอ้ยยะเอ้ยยะ <laughs>
น้องเก่งมาก
อืม เก่งมากเลยหญิง <laughs> งาน นิ่มมาก อีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งละอีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่งยังไม่เต็มคลิปเลย
ยังไม่เต็มคลิปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยลงขึ้นก่อน
ถอยลงขึ้นอะไร ฮาวฮาวฮาวเออแต่เขาคันหนึ่งละมีคันสองเออ แม่อยู่ไหนอะไปขายควายเลย
ไปขายควาย
เออไปขายควายซื้อคูโบต้าให้ลูกครับเดี๋ยวนี้เลยแม่น่ะอุ้ย
เพิ่นหาวเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นขับม่วนนะ
เออ เหมือนของเล่นเขาอะเนาะ
มันง่ายอย่างนี้นี่เองเพิ่นว่า
ไม่เหมือนของเล่นเขาอะเนาะ
เออดูอ่ะ
อาการเด็กน้อยได้รถใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะ เฮ้อแห้งนะ
แม่ถ้าแม่ซื้อซื้อให้น้องนี่ก็สิมันเนาะ
เนาะ
ล่าออกจากคู่เลยเหรอนี่
เอ่อสงสัยจะเป็นอย่างนั้นนะคะโอ้โอ้โอ้กำแพงวัดเด้ออีหล่าเอ้ย <laughs> มาแล้ว
มาแล้วครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ ตัว ดี ซี เจ็ดสิบเหมือนกัน แต่ว่า เอ่อ
แลนสุดเลยแลนสุดแลนแลนแล้วแล้วเบิ้ง โอ้ เออ ตัวรองกระสอบก็จะ ราคาประมาณเริ่มต้นก็เก้าแสนกว่าๆนี่แหละค่ะเก้าแสนกว่าเนาะ ตัวอุ้ม เป็นตัวอุ้มก็จะล้าน ล้านต้นๆค่ะประมาณล้านหนึ่งล้านสองเนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะ เงินสดนะคะ ตัวนี้ราคาไม่ถึงล้านตัวอุ้มเนี่ยล้านต้นๆ พ่อพ่อขายควายมาให้ลูกเด้ง <laughs> พ่อน้องนุ่นมาดูค่ะ อ่าน้องนุ่นบอกให้แม่ขายควายเลยฮะ
กระดมอยู่
โอ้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 
กระดมดูด้วย
ตรงไหม ตรงไหมตรง
ตรงไหม
เอาไหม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 
<laughs> ขอร้องขอร้อง <laughs>
โอ้ยไม่ดูเองละ
เอ้ย
เออเออ
เข้ากันไหมล่ะเข้ากันไหมล่ะมาเร็ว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 
<laughs> เออเอาเอาลูกพี่กับลูกน้องเอาเอาเอา
แก
มันขึ้นง่ายนะเดินหน้าขึ้น ตอนลงอ่ะจะมีหวาดเสียวหน่อย
เอาขึ้นเร็ว
เนี่ยตะดมแกอยากทำบันไดเทรลเลอร์ประมาณนี้แหละค่ะ จะใส่แผ่นเหล็กเต็มนะแต่ว่าเราจะเจาะรูเอาให้มันประมาณนี้น่ะ สามารถขึ้นได้ทุกรถนะคะ เวลาไปส่งรถส่งอะไรเราสามารถกระบะหรือว่าโมไซค์ ขึ้นรถได้อยากทำแบบนี้ <laughs> ไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขานะ มันจะสวยไหม เอฟ ซี ว่า แต่แต่สาระว่ามันกะ มันแล้วแต่เราเนาะเพราะว่าเรา ทำใช้งานเนาะ ตามตามตามงานของเราอะ ตามรูปแบบหน้างานของเรา
อีกนิดนะ ตัว
ใจใจเต้นไหมใจใจเต้นไหม
หนูเชื่อพี่ไง
ว่า
เชื่อพี่ลงมาชอบแก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้มันยังไม่จบคลิปเดี๋ยวต้องให้มันครบสิบนาทีก่อน
เออมันกำลังได้หกนาทีเองอ่ะเออ
เออได้หกนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นก่อนเต้น
เต้นเต้นก่อนเต้นก่อน
เต้นเต้นเพลงคูบต้า
พี่เขารีบไปตาย
เต้นเต้นเพลงคูบต้าก่อน
ไปใต้ที่ไหนเขาจะไปตายที่ไหน
ไปตาย
เออไม่เป็นไร
เออเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นไปคืน ขึ้นไปคืน
เต้นเต้นเต้น
ขึ้นไป
อ่าเพลงคูบต้าเพลงใหม่เออ
เนี่ยยืนเต้นตรงนั้นน่ะ
เขาเต้นยังไงตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะ
ลืมลืมแล้ว ลืมแล้วอย่าแกล้ง
ตอนนั้นน่ะเอ้ย
เดี๋ยวยายเปิดเพลงให้กัน
ยี่สิบบาท
เราเต้นตรงนี้ก็ได้เอา
เต้นตรงนี้แหละเอา
มาไม่เป็นไม่ครบเลยนี่
เอาเต้นก่อน
เออคลิปเจ้าของก็ยังไม่ครบ
ลืมแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปตัดเอาอย่ากด
เอา
เอาเร็ว ว้าย
ต้องฝากเลิกติดตามน้องนุ่นด้วยนะโอ้เลิก
ฝากเลิกติดตามสาวนุ่นด้วยนะครับ
คลิปนี้ฝากไว้ที่นี้นะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ยอดมาก
ดู
ให้พี่ พี่
ดูขนาด
อะไร
นี่เขามา
พระอาจารย์ยังมาถ่าย
เขาเขามาขับรถกัน เดี๋ยวติดต่อครับ ไอร้อยห้า
ร้อยห้า
ได้เสมอ วันที่วันที่หก
ได้ส่ง
อ่ะจะเอามาเนี่ย ตัวไม่บ่ลุงตา ฮะตัวไม่บ่
ใหม่ใหม่ล่าสุด
ตัวไม่
หกล้อมีคนขับยังเดี๋ยวหนูมาขับ
ยัง นู่นให้ไม่จอยอยู่เธอเลยนู่น
เดี๋ยวหนูมาขับ
เธอเรอ
พี่
เออ
ไม่ใช่แกเรากลับแล้วนี่
จะมาคงมาหือทำไม
ไปย่ำไหนนี่คือคำบอก แต่เอีย
โอ้ลืมไปสูบ
มากลับเลย ว่าง
เอาไปขับอยู่บ้านเนาะ
มีทีมงานวิ่งยังไหมคะ
มีเนี่ยทีมงานเยอะแยะเสียมับเสีย
เดี๋ยวหนูขับ
อ๋อเสียมับเสีย
เมลเสีย
เธอเอาไปวิ่งกับเธออะ
แมว
เสียนุ
โอ้ย รับรองค่ะพระอาจารย์
พัง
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 เห็นแต่รถพ่วงยัง
อันนั้นหนูไม่ได้ขับพังเด้อ
<laughs> ขนาดพระอาจารย์ยังรู้เลย
ไม่เราไม่ได้ขับพัง
อะไร
อ๋อยังไงพบเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะแบต
เราออกจะเป็นผู้หญิงอ่อนโยน
พี่เห็นไหม
เบิดพอดี